เดี๋ยวถัดมาดูของน้องโมกันเลยนะครับ Financial Literacy มาดู Elliott Wave นะครับ ตอนที่ 2ทำความรู้จักกับ Diagonal Pattern กันครับ
ค่ะก็สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่อง Impulse Wave ไปเนาะ Impulse Wave ก็เป็นหนึ่งในคลื่นของ Motif นะคะ ซึ่ง Motif เนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของการเวลาเป็นเทรนด์นะคะ อีกหนึ่งอันก็คือจะเป็นตัว Diagonal นะคะ อันนี้ก็อยู่ใน subset ของตัว Motif เหมือนกัน เรามาดูว่า Diagonal เนี่ยมันเป็นคลื่นประมาณไหนและหมายความว่ายังไงกันค่ะ ค่ะตัว Diagonal นะคะ จริงๆเนี่ยมันเป็นคลื่นคล้ายๆตัว Impulse เหมือนกัน แต่ว่ามันเนี่ยจะมีความอ่อนแรงของตัวแนวโน้มมากกว่านะคะ ตัว Impulse Wave อย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าดูจากอะไรนะคะ ดูจากความชันของกราฟค่ะ ก็คือตัว Impulse Wave เนี่ยจะเป็นคลื่น 5 เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลาขึ้นเนี่ยจะขึ้นค่อนข้างแรง แล้วก็เวลาย่อเนี่ยย่อไม่ลึกเท่าตัว Diagonal นั่นเองค่ะ ดังนั้นความชันของกราฟเนี่ยจะค่อนข้างชันกว่าตัว Diagonal นะคะ ซึ่งพอความชันของกราฟน้อยลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการบ่งบอกถึงว่า มีแรงต่อสู้หรือว่าแรงซื้อเนี่ยเข้ามาน้อยนั่นเองค่ะ ก็คือในช่วงต้นเทรนด์นะคะที่เป็น เดี๋ยวพูดนี้ก่อน Diagonal เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 เทรนด์นะคะ ก็คือ Leading Diagonal ก็คือจะอยู่ในช่วงต้นเทรนด์แล้วก็ Ending Diagonal จะอยู่ในช่วงปลายเทรนด์นะคะ ก็ช่วงต้นเทรนด์ที่เป็น Leading Diagonal เนี่ยจะบอกว่าตัวราคาเนี่ยมันยังต้องต่อสู้กับแนวโน้มก่อนหน้าอยู่นะคะทำให้มันเนี่ยขึ้นไม่ได้แรงมากนั่นเองค่ะ แล้วก็ในช่วงปลายเทรนด์นะคะ แปลว่าราคาเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังสูญเสียแรงขับเคลื่อนนะคะ เพราะว่าแนวโน้มเนี่ยเริ่มอ่อนตัวลงนั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าธรรมชาติของ Diagonal เนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณว่าตลาดเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนทิศหรือว่าแนวโน้มเนี่ยกำลังจะหมดแรงนั่นเอง แม้ว่าโครงสร้างเนี่ยจะประกอบไปด้วย 5 คลื่นเนี่ยเหมือนกับ Impulse เลยนะคะ แต่ว่ารูปแบบหรือว่าการเดินทางเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างเช่น การที่ตัว Diagonal เนี่ยจะมีฟอร์มรูปเนี่ยเป็นรูปลิ่มก็คือ ช่วงต้นเนี่ยกว้างแล้วก็เริ่มแคบช่วง จุดหนึ่งก็คือมีการซ้อนทับของคลื่นนั่นเอง เดี๋ยวถามว่าการซ้อนทับเนี่ยมันซ้อนทับกันยังไง เดี๋ยวไปดูอันต่อไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่าง Diagonal กับ Impulse นะคะ ว่ามันต่างกันยังไง ตัว Diagonal เนี่ยเจอได้ที่ไหนก่อน Diagonal เนี่ยถ้าเป็น Leading Diagonal นะคะ จะเจอได้ตรงคลื่น 1 แล้วก็จุดเริ่มต้นของตัวคลื่น A ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Ending Diagonal นะคะ จะเจอได้ที่คลื่น 5 แล้วก็คลื่น 4 ค่ะ ส่วน Impulse เนี่ยก็จะเจอได้ตัวตามคลื่น Impulse เลยนะคะ ก็จะเป็นคลื่น 1 คลื่น 3 คลื่น 5 ค่ะ แล้วก็โครงสร้างของ Diagonal กับ Impulse เนี่ย ถ้าเป็น Leading Diagonal นะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีโครงสร้างคล้าย Impulse ก็คือจะเป็นโครงสร้าง 5 3 5 3 5 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Ending เนี่ยจะมีแค่ 3 3 3 3 3 เท่านั้นค่ะ จะไม่มีโครงสร้าง 5 3 5 3 5 3 5 ค่ะ แล้วถามว่าคลื่นเนี่ยมันซ้อนทับกันได้ไหมนะคะ อย่างที่เรารู้ก็คือกฎ 3 ข้อของตัว Impulse เนาะก็คือ2เนี่ยห้ามลงแต่ตัว Diagonal เนี่ยมันจะขัดกับกฎข้อ 2 ค่ะ ก็คือคลื่น 4 ห้ามลงต่ำกว่ายอดคลื่น 1 ตัว Diagonal เนี่ย ตะกี้มีการขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เรากลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ก็ Leading Diagonal นะคะ มีสัญลักษณ์อะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะคล้าย Impulse Wave นะคะ ก็คือรหัส 53535 แต่ก็จะมี สามารถเป็นรหัส 33333 ก็ได้เหมือนกัน ถามว่าถ้าเป็นรหัส 5 53535 เนี่ย ก็คือตัว 5 ก็จะเป็น จะมี Impulse Wave ย่อยอยู่ในตัว Diagonal Leading Diagonal นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็น 33 หมดเลยเนี่ย ก็จะเป็นตัว Zigzag ทั้งหมดเลย ถามว่า Impulse Wave ก็คือ 1 2 3 4 5 ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตัว Zigzag เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อไปก็จะเป็นตัว A B C นั่นเองค่ะ ถ้าเคลื่อนที่แบบ Zigzag เนี่ยก็จะมี เคลื่อนที่ได้ ความชันเนี่ยก็จะต่ำกว่าตัวรหัส 53535 นั่นเองค่ะเรามาดูกฎกันก่อนดีกว่าค่ะว่ากฎ Leading Diagonal เนี่ยมีกฎอะไรบ้างนะคะ จริงๆเนี่ยคือเหมือน Impulse Wave เลยค่ะ แต่ว่าต่างกันตรงข้อ 3 นี่เองก็คือคลื่นที่ 4 เนี่ยมักจะเกินยอดคลื่นที่ 1 ค่ะ ก็เราจะเห็นนะคะว่าตัวคลื่นที่ 4 เนี่ยมันจะตกลงมาต่ำกว่าคลื่นยอด 1 ตามวงกลมสีเหลืองเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถามว่าจุดที่เกิดเนี่ย ตัวคลื่นที่ 1 3 5 เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัว Zigzag ได้นั่นเองค่ะ ถามว่าเวลาเกิดขึ้นเนี่ยปกติเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ ก็จะเห็นเลยก็คือเกิดขึ้นที่จุดเริ่มต้นของคลื่นที่ 1 นะคะ แล้วก็จุดเริ่มต้นของคลื่น A นั่นเอง ในส่วนของตัว ending diagonal นะคะ ก็คือกฎเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว leading diagonal เลย ตัว ending diagonal เนี่ยมันต่างกันตรงที่มีรหัสแค่ 33333 เท่านั้นไม่มีรหัส 535 นะคะ แล้วก็ ending เนี่ยแรงเคลื่อนที่เนี่ยอาจจะอืดกว่า ซึ่งตัวรหัส 333 เนี่ยอาจจะเกิดเป็นรหัส 33 ก็คือเป็นตัว zigzag ใช่ไหมคะ อาจจะเกิดเป็น zigzag แบบ double zigzag ก็ได้ ถ้ามันเหมือนเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างอืดนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราถามว่าจะเกิดตรงไหนนะคะ ก็จะส่วนใหญ่จะเกิดตรงช่วงปลายเทรนค่ะ ก็คือถ้าเป็นช่วงขาขึ้นเนี่ยจะเกิดที่ wave 5 นะคะ เห็นว่าเกิดที่คลื่น 5 แล้วอาจจะเป็นพอหมดช่วงของ leading diagonal เนี่ยอาจจะเป็นตัวกลับเทรนก็คือขาขึ้นเป็นขาลงค่ะ ในส่วนที่เป็นขาลงนะคะคลื่น 1 2 3 4 5 เนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงกลับเทรนเป็นขาขึ้นได้เหมือนกันค่ะ